ถึงช่วงเวลาของ2หนุ่ม1สาวกันแล้วนะครับ สวัสดีครับโน้ตสวัสดีครับแอมแล้วก็สวัสดีครับเนส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีสวัสดี <laughs> จริงๆแล้วทั้ง3คนเนี่ยมาถึงก่อนเวลาเราประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณ40นาที
ครับผม
เกือบชั่วโมง
ครับ
ตื่นเต้นเนี่ย
มาก่อนทำไมอ่ะ
เราอาจจะกะเวลาผิดไปนิดนึง
ก็นึกว่าเป็นกรุงเทพ
เออนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนช่วยแนะนำตัวส่วนเดี๋ยวเนสเดี๋ยวแอมดึงไมค์ขึ้นหน่อยเนาะแล้วก็ส่วนเนสเนี่ยถ้าเป็นคิวเนสก็ดึงไมค์ขึ้นหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะเริ่มเลยฮะนักทักทายทีละคนเลย
สวัสดีครับแอมครับ
สวัสดีค่ะ NoteTheStar 7ค่ะ
สวัสดีครับเนทเดอะสตาร์7ครับ
ครับผมนะฮะต้อนรับด้วยการสู่พิษณุโลกนะฮะเป็นครึ่งที่2แล้วใช่ไหมที่มา
ใช่ครับเป็นเครื่องที่สองครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับคืนนี้จะอยู่ที่พิษณุโลกหรือว่าเดินทางต่อเอ่ย
คืนนี้อยู่ที่นี่ค่ะ
ใช่ครับพักที่พิษณุโลกครับ
อย่าบอกนะว่าพักที่ไหนนะเดี๋ยวจะไม่ได้นอนคืนนี้
<laughs>
modern radio ไงครับ
เอ
อ่
โอ้
อ
า
ย
บรรยากาศเป็นไงมาเห็นแล้วกลางทุ่งนา
เอ้ยสวยเนาะเหมือนบรรยากาศเหมือนเชียงใหม่เหมือนภาค
ชอบมากค่ะคิดถึงบ้านมาก
ใช่ครับ
ใช่ที่ถึงบ้านมา
ค่ะ อยากกลับไปวิ่งเล่น
แต่
หลังจากที่
อีกรอบ
เขียวไปหมดเลย
เจอตึกมานาน
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้ไปเชียงใหม่แล้วใช่ไหมต่อจากนี้
ใช่ครับผม
ครับก็
เอาลำปางก่อนแล้วก็เชียงใหม่
ลำปางต่อใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการประกวดก่อนละกันดูแต่หน้าจอทีวีไม่เคยสัมผัสเห็นตัวจริงทั้งหมดเลยทั้ง7คน8 คนไม่เคยเห็นเลย
ครับ
ครับ
ทีนี้พอมาเห็นตัวจริงอยากจะถามความรู้สึกว่าคิดยังไงอ่ะทำไมถึงได้เข้าเดอะสตาร์ เข้าการประกวด
โอ้โห ต้องตอบอย่าง
ก็
ต้องถามคนนี้ก่อนเลย
เดียวว่าเป็นใจรักมาก
ใช่ค่ะคือรัก
ถ้าถามแอมเนี่ย3
ครับ
ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
<laughs> ก็จะได้
ครับ
ก็จะได้มาครั้งนี้แบบตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากที่ทำฝันของตัวเองสำเร็จครับ
อืม
คงเริ่มต้นจากความฝันนั่นแหละครับ
ครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คนเราก็ไม่ยอมหยุดฝันนะเนาะ
ก็ฝันอยากทำงานด้วยกับเอ้ยทำงานกับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาประกวดค่ะ
อ่า
ครับผมแล้วอย่างนี้แหละฮะ
ก็อยากตอนแรกก็อยากจะ หาประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยครับแล้วก็รักในเสียงเพลงด้วยก็ลอง มาประกวดเวทีเดอะสตาร์ดูครับ
ครับผมนะฮะหลังจากที่มาประกวดเดอะสตาร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยความตื่นเต้นบนเวที <laughs> เป็นยังไงกันบ้าง
ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ตอนเริ่มน้อยลงน้อยลงนะเพราะว่าเราเริ่มชินกับเวทีไปแล้ว
แต่ไม่คือตื่นเต้นเหมือนเดิมแต่ควบคุมได้มากกว่าเดิม
อ่
อ่า
ค่ะ
า
ยังไงก็ต้องมีนะครับความตื่นเต้น
หลาย
ใช่มันเป็นสิ่ง
ไอ
ตื่นเต้น
ที่ดีค่ะ
ขึ้นเวทีครั้งแรกเป็นไง
โอ้โห
โอ้ย
สั่นมาก
เออค่ะ
<laughs> สั่นมากอยู่หลังเวทีแบบ
หัว หัวใจแทบจะหยุดเต้นอ่ะ
ดิ้นยิ่งกว่าไก่ครับ
โอ้นะนะนะ นะทีนี้มาพูดถึงอัลบั้มตัวนี้บ้างนะฮะที่หลังจากที่ได้ลงจากเวทีมาแล้วแล้วก็ทุกคนก็ได้ตำแหน่งมาเรียบร้อย The Star 7 ถ้าพูดถึงคำว่า The Star 7 เนี่ยเราให้ความหมายกันยังไง
อื้อหือเป็นคำถามที่ ต้องคิดนิดหนึ่ง <laughs> เจอคำถามแบบนี้
คำถาม
ก็เป็นมิตรภาพที่ดี
อ่า
ที่ออกมาผ่านเสียงเพลง
โบกมือด้วยโน้ต
รักเด็กค่ะ
เอามือ
เออ
มีสภาพที่
ปกตินางงามก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรออันนี้
<laughs>
สะบัดครับ
เออนะในแต่ความหมายของแต่ละคนอย่างโน้ตเองก็คือมิตรภาพอย่างเนสนะฮะ
ครับ อันนี้ก็คิดว่าเวที The Star เป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ครับเวทีที่สมเกียรติครับ
อืมโบกมือเหมือนกันแอม
<laughs> ครับ
ครับของแอมคิดว่าเป็นเวทีแห่งความฝัน แล้วก็กล้าที่จะมาทำตามความฝันครับผม
ครับผมนะฮะอัลบั้มที่ออกมาในอัลบั้ม The Star 7 แต่ละคนก็จะมีแนวทางของแต่ละคน character ของโน้ตเป็นยังไง
ในอัลบั้มนี้เหรอคะ
ใช่
เขาก็วางให้ character นั้นเป็นแบบใสๆน่ารักน่ารักอะค่ะก็
ซึ่งปกติแล้วใสไหม
สบายๆ ใช่ค่ะก็เป็นหนึ่งใน character ของนนท์ค่ะ
อ่า
ก็เป็น character อื่นๆก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นตกใจ
ประเภทแบบว่าโก๊ะโก้เฉมเฉมอันนี้เก็บไว้ก่อน
<laughs> ค่ะพวกบ้าๆบอๆร่วนๆก็เก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวคนอื่นตกใจค่ะ
อ่าครับผมอันนี้คือใน character ที่โดนวางเอาไว้
ใช่ค่ะ
และระหว่าง character ที่โดนวางเอาไว้กับตัวจริงแตกต่างกันเยอะไหม
ก็คือมันก็เป็นหนึ่งใน character ที่นนท์มีอะค่ะก็คือ
อืม
ก็มันก็คงไม่แตกต่างมากค่ะก็เป็นหนึ่งใน character คือไม่ได้อาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมดแค่นั้นเองค่ะ
อ่าฮะนะฮะอย่างแอมล่ะครับ
ครับผม ของแอมก็ แนวชิลๆสบายๆโยกๆมีจังหวะอะไรอย่างนี้ตามที่ทุกคนได้ยินกันภวังค์นะครับ
อืม
ก็เป็นอีกคล้ายๆกันครับเป็นอีกหนึ่งบุคลิกของแอมที่เอามาให้ทุกคนได้เห็นมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่า มันก็คือตัวแอมส่วนหนึ่งครับผม
ก็คือในงานกับชีวิตส่วนตัวก็คือว่ามันก็จะมีปนๆกันบ้าง
ใช่ครับใกล้เคียงกัน
เล็กๆน้อยๆใกล้ๆเคียงกันอย่างเนสนะฮะ
ครับผม
ครับก็เป็นเพลงนี้ก็เป็น character ก็สไตล์นี้เลยครับก็แบบ
อืม
นิ่งๆอบอุ่นอบอุ่นนี่แล้วก็เงียบๆ
อบอุ่นน่ะโน้ตทีนี้บอกอบอุ่นน่ะ
<laughs> แล้วก็แต่
กอดกอดเขาหรือยังถึงได้รู้ว่าอุ่นหรือไม่อุ่น
ล้อเลยครับอยู่ใกล้
ให้เดี๋ยวให้พี่แอมกอดแล้วกันค่ะ
นั่นไง
อืมนั่นไง
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ก่อนแล้วกันครับ
โอ้โหคง
โอ
อ๋อ
้
ไม่ไหวมั้งกลัวว่าแฟนคลับข้างนอกเขาจะทำร้ายเอา
ลุมประชาทัน แฟนคลับรักทุกคนครับ
อืมนะฮะอย่าง character กับเพลงที่ออกมาก็คือแต่ละคนก็โดนวางเอาไว้แล้วก็มันก็เป็นในสไตล์ของแต่ละตัวแต่ละคนเอง
แต่ละตัว
<laughs> แต่ละคนเอง
คือ
ใจร้ายอ่ะเออ
มันเป็น
แรงอ่ะใช่ไหมแรงอ่ะเออแต่ของแต่ละคนนะครับ
มันเป็นตัวของเราตัวของเราเองเลย
อย่างของแอมก็คือเพลงภวังค์
ครับผม
เนื้อหาเพลงเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
เนื้อหาเพลงเป็นการตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งครับผมแล้วก็เหมือนกับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเพ้อถึงแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เป็นอันจะกินไม่เป็นอันจะนอน
อืม
ตามเนื้อเพลง
แต่มีอันจะมีใช่ไหมมีใช่ไหม
ยังมีกินอยู่ครับถ้าทุกคนยังสนับสนุนแน่
<laughs> และซื้อของจริง
เออ น่านะฮะอย่างเพลงของโนตเอง
<laughs> ค่ะ
รักแบบไม่ต้องแอบรัก
<laughs> ก็คือนตีความในที่นตีความนะคะคือมันเป็นความรัก ที่มันมากกว่าความรักผู้หญิงกับผู้ชายเงี้ยเป็นความรักเพื่อนๆเหมือนกับว่า
อืม
ช่วยคนอื่นค้นหาความรักให้คนอื่นไม่ต้องรักไม่ต้องแอบเอ้ยรักไม่ต้องแอบรักได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผมอย่างเพลงของเนสเองเพลงยาวอะ
ครับ ใช่ครับ
อะไรนะ
ผ้า
แดด
แดดแดด
ไม่แห้ง
แดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนครับถ้าชื่อย่อก็พาไปแห้งครับ
เออ
ล้อเล่น
ครับก็มันเป็นเพลงก็แบบให้กำลังใจคนที่กำลังท้ออยู่
อืม
แบบให้ลุกขึ้นสู้แล้วเราอะเข้าไป ปลอบเขาอย่างเงี้ยครับให้กำลังใจเขา
ประมาณไหนเอ่ยประมาณไหนเอ่ยที่แบบว่าเออเป็นการให้กำลังใจประมาณไหน
มันได้ทุกเรื่องครับคนที่กำลังแบบรู้สึก เสียใจรู้สึกท้ออะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผมนะฮะอย่างจริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆอยากจะให้ทุกคนมาเนาะในส่วนของ The Star นะครับแต่ก็ติด
ใช่
ครับ
ภารกิจกันทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยอย่างภวังค์เห็นบอกว่าแอมก็เป็นคนหนึ่งที่ฝันอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่นี้แอมมีเพลงเป็นของตัวเองมันคือ
มันคือยิ่งกว่าฝัน
อืม
มันคือฝันที่มันเป็นจริงแล้วครับ
อืม
คือแอมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองมาตั้งแต่แบบ แรกๆนี้ชอบการร้องเพลงอะไรอย่างนี้พอได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกว่าดีใจมากไม่คิดว่า
อืม
ชีวิตนี้จะได้มีโอกาสแบบนี้
มันเป็นอะไรที่มันเป็นฝันมาแต่เด็กแต่เด็กเลยหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งมาฝันเอาตอนโตหรือว่ายังไง
ที่จริงชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กครับผมแต่ว่าถ้าฝันว่าอยากเป็นนักร้องอยากมีเพลงเป็นของตัวเองก็ประมาณ มัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผมช่วงนั้น
ไปหาความฝันยังไงก่อนที่จะเข้าเดอะสตาร์
ก็เหมือนกับเราชอบที่เราจะทำเราชอบที่เราจะมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำแบบนี้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผม
อืมนะครับผมนะฮะส่วน ในส่วนของเพลงภวังค์ซึ่งเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกแต่ว่าอยู่ในอัลบั้มรวม
ครับผม
อย่างนี้นะฮะต้องการสื่อออกมาถึง
สื่อออกมาถึง
อะไรเพลงนี้
ตามเนื้อเพลงอะครับ
ใช่ใช่
ก็ อยากจะเป็น feel แบบ แอบรักอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าของโน้ตจะเป็นแบบ รักแบบไม่ต้องแอบรักใช่ไหมแต่ว่าพอวางเหมือนกับ เราไปหลง
ลงไปแล้วอะไรอย่าง
อ๋
เขาไปแล้วอย่างเงี้ย
นี้
อ
แล้วก็เหมือนกับร้องให้แฟนคลับด้วยว่าแอมก็หลงเหมือนกันนะ
เออ
ขอเสียงจิ้งหรีดครับ
นะฮะก็คือประมาณว่าเออเป็นการตกหลุมรักไปแล้ว
ครับผม
โดยอีกฝ่ายอาจจะยังไม่รู้
ใช่ยังไม่รู้ครับผม
อืมนะฮะนี้ทีนี้มาถึงในส่วนของรักแบบไม่ต้องแอบรักนะครับของโน้ตเองนะครับอย่างที่โน้ตเคยบอกว่ามันเป็นความฝันที่โน้ตแล้วก็โน้ตเนี่ยไม่ได้มีแนวเป็นของตัวเองเขาเรียกว่าอะไรนะแนวนี้แนวนี้อย่างเดียวคือมีหลากหลายสไตล์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามว่ารักแบบไม่ต้องแอบรักเป็นอีกแนวหนึ่งของเราหรือเปล่า
ก็ใช่ก็เป็นแนวสบายๆค่ะมีอูคูเลเล่ด้วยฟังเหมือนกับฟังแล้วก็รู้สึกเหมันอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลายคนงงอูคูเลเล่คือ
อูคูเลเล่ก็คือกีตาร์หน่อยค่ะ
ตาน้อย
<laughs> กี กี
<laughs> มีสี่สายค่ะ
อืม
เล่นง่ายกว่ากีตาร์ค่ะ
ๆซึ้งหรือเปล่า
คือ
เฮ้ย
ซึ่งไม่มีสี
คือมันแตกต่างจากซอสามสายตรงไหนอ่ะ
<laughs> ก็มีสี่สายไงคะ
<laughs> ถือว่าถูกครับ
เออแสดงว่าตามเราทันเนาะ
อ๋อ
เออนะฮะที่บอกว่ารู้สึกดีใจเพราะว่าใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากจะมีเป็นเพลงเป็นของตัวเองมีคนฟังเพลงเรา
<laughs> ใช่
ตัวนี้มันเป็นความฝันเล็กๆหรือว่ามันเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของเรา
ค่ะ ก็เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากคือมันเกินฝันเลยค่ะ
อืม แล้วคือ
ก็ดีใจที่มีคนร้องตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเพลงเราเปิดตามคลื่นวิทยุต่างๆอะไรอย่างงี้
อืมนะฮะที่มีคลิปออกมา อย่าตกใจเป็นคลิปที่แบบว่าชาวญี่ปุ่นเล่นเพลงของเราอะ
อ๋อใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่แบบว่าอะไรเนี่ย
เพลงโกอินเตอร์
เออ go inter แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกยังไงคลิปตัวนี้
ก็ไม่ถึงขนาดโกอินเตอร์หรอกค่ะเพราะว่าก็ถือว่าโกอินเตอร์ในโลกของอูคูเลเล่มากกว่าค่ะคือชาวญี่ปุ่นคนนี้เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักเล่นอูคูเลเล่ของญี่ปุ่นซึ่งก็มีชื่อเสียงพอใช้ได้ที่ญี่ปุ่นเงี้ยเขาก็มาเมืองไทยค่ะแล้วก็มารู้จักกับคนไทยคนนึงนะคะคนไทยคนนี้ก็ได้แนะนำเพลงของโน้ตให้กับเขาแล้วเขาก็ลองเล่นดูค่ะ
อืม อืม
ก็เล่นได้เพราะมากแบบปลื้มมาก
ความ รู้สึกของเราเป็นไงตอนนั้นพอเราได้เห็นชาวต่างชาติคนหนึ่งเนี่ยมาเล่นของเรา
ปลื้มมากเพราะว่าเขาเล่นเพราะมากเลยค่ะแบบเขาเล่นมันจากใจจริงเขาหลับตาเล่นแล้วแบบสุดยอดจริงๆค่ะ
อืม นะฮะอ่ะทีนี้มาถึงเพลงของ เนสกันบ้างนะครับที่แบบว่าเพลงผ้าไม่แห้งเนี่ยหรือว่าแดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตมีความหมายดีมากนะครับความหมายของเพลงนี้คืออะไรฮะ
ครับ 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 ก็เป็นคนที่เข้าไปให้กำลังใจ
อืม
แบบแอมอะครับแบบตกหลุมรักเขาแล้วจีบไม่ติดอะไรประมาณเนี้ยครับ
ติดด้วยเหรอ
<laughs> คนที่กำลังอกหักอยู่อะไรเงี้ยครับก็เป็นเพลงแบบอบอุ่นอบอุ่นครับ
อืม ครับผมถ้าพูดจะถ้าอยากจะให้เนสพูดถึงคำว่ามากกว่าคำว่าแดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอยากจะพูดคำว่าอะไร
ยากนะครับ <laughs>
มากกว่าเดี๋ยวเป็น2 ทุ่มคืน
อืม
มากกว่าแดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืน
อืมในกรณีของการให้กำลังใจอะไรประมาณเนี้ย
ก็
ฉันจะอยู่ข้าง
อยู่ข้างเธอ
เออนั่นเนี่ยจะอยู่ข้างเธอตลอดตลอดไปไม่ห่างหายไม่ห่างไปไหนครับ
เธอ
อืมแฟนคลับ
ไม่อยากจะอยู่ชั่วคราวละอยากจะอยู่แบบนานๆเลยครับ
ตลอดไปเลยใช่ไหมอย่างนี้แฟนคลับรักตายเลยนะเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ย
ครับ ไม่รู้ว่าแฟนคลับแอบฟังหรือเปล่า
<laughs> นะ
<laughs> ครับ
โอเคเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับให้หายใจหายคอให้คล่องๆตอนนี้หนาวไหมถามจริง
ไม่หนาวค่ะอบอุ่น
กำลังดีกำลังดีครับอบอุ่นอยู่ใกล้อยู่ใกล้โน้ตค
ๆอืม
<laughs> โอ้โห
รับ
โอ้โห
โอ้ย
ย
นะฮะ
แอมหนาวครับต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้าง
นั่นไง เออ
อืมนะได้เดี๋ยวจัดให้คนพิษณุโลกให้แล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะกลับมาพักกันสักครู่ฮะ